พี่นุชพามาเบิ่งบรรยากาศ วันพฤหัสเนาะค่ะเนาะ ไปประชุมเพิ่งสิแล้วเนาะค่ะเนาะ ประชุมเพิ่งสิแล้วก็แวะมาซื้อกับข้าวมาค่ะเนาะก็ได้หลายอย่างเนาะได้หลายอย่าง หิมะก็แห้งเด้อค่ะ เพราะว่า มันมีฝนมามันก็เลยแห้งแต่ว่าเทิงภูเขาก็มีอยู่ แต่ว่าอากาศแบบนี้หนาวเด้อจ้ะ อากาศแบบนี้หนาว มันบ่คือเอ่อหิมะมามันสิอุ่นเนาะค่ะเนาะ
We're here.
พี่นุชพาเบิ่งข้างๆเนาะค่ะเนาะ
So in for a lot of happy, smiling, screaming faces. This is new normal, I guess. But within the circumstances, yes, we do what we can.
มาเด้อผู้ใดอยากกินตำบักถั่ว ตำบักถั่วแซ่บๆไปดูช่อง บ้านพี่น้องมาตำบักถั่วเป็นตาแซ่บพี่น้องเนาะพี่นุชสิจัดตำบักถั่วกับทอดไข่นี่แหละอืม อยากกินมาโดนน้ำลายสวน้ำลายสว น้ำลายแตกคือน้ำลายสวคือบ้านเฮาแหม น้ำลายแตกเนาะอืม เออก็เว้าถูกเว้าผิดเว้าถูกเนาะ ซื้อกับข้าวได้แต่ผักมาแค่นั้นพี่น้อง แค่ผักอย่างเดียวกับลูกชิ้น หมดไปเกือบสองพัน พันห้าพี่น้อง พันห้าเป็นเงินบาทเฮาก็ประมาณเกือบห้าพันเด้พี่น้องพันห้า กินได้อยู่ประมาณอาทิตย์กว่าค่ะเนาะ ค่าครองชีพเขาสูงแพงแพงอยู่ประเทศนอร์เวย์น่ะ คันบ่มีสามีคือสิบ่ได้กินดอกผักหญ้าน่ะ กินกับข้าวบ้านเฮามันก็ต้องมีอั่นผักบ้านเฮาเดะค่ะ มันค่อยสิฟินมันคันมันบ่เข้ากันเดะจ้ะ บ่เข้ากันอีหลีจ้ะ จั่งกินป่นกินแจ่วมันก็ต้องมีสะเตามีบักเขือเนาะมันเข้ากัน กินกับผักฝรั่งก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่หายฟิน เนาะมันบ่หายอยากคือบ้านเราเดะจ้ะ คันได้บักเขือกัดกรุบกรุบกรอบกรอบมันก็แซ่บเนาะ แต่ผักคันจองมาพร้อมคันจองมากำหนึ่งเนาะลวก ลวกกินกับอั่นน้ำพริกขี้กาที่พี่นุชเฮ็ดไว้เมื่อคืนน่ะจ้ะเนาะ จั่งซั้นพี่นุชก็มาเวิ้นเว้อแค่นี้ค่ะ คืนนี้พี่นุชก็สิขึ้นเวทีเด้อค่ะเด้อ อันให้น้องๆเด้อขอแรงน้องๆทุกคนมาเป็นกำลังใจให้พี่นุชนะจ้ะเด้อ เออเมื่อคืนนี่ก็โอ้ยเนาะ ตื้นตันหลายพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้พี่นุชเนาะโอ้ย คอมเมนต์ก็อ่านบ่ทันพี่นุชบ่ชินกับคนอั่นมาเฝ้าสิบคนขึ้นไปเนาะค่ะเนาะ อันขอขอโทษขออภัยหลายๆเด้ออ่านคอมเมนต์ผู้ใดบ่บ่หมดเนาะ อั น้องๆที่มาซอยพี่ก็ฮู้ว่าพี่นุชอ่านภาษาไทยบ่ออกนะคะเนาะเรียนมาน้อยเนาะเว้าตรงๆสิเราบ่ต้องอายกันเนาะพี่นุชก็ขออภัยหลายๆเด้อค่ะบ่ได้อ่านหมู่เขียนมาให้ก็อยากอ่านอยู่ค่ะเนาะมันมีความหมายนะ มีคุณค่าต่อจิตใจหมู่อุตส่าห์เขียนมาก็อยากจออยากอ่านเนาะค่ะเนาะแต่มันอ่านบ่ออกพี่นุชก็ขอโทษหลายๆเด้อค่ะเด้อขอขอบคุณหลายที่มาเป็นกำลังใจให้พี่นุชเนาะจ้ะเนาะคืนนี้ก็มาล้นหลามค่ะมาขึ้นยี่สิบกว่าคนเนาะค่ะเนาะโอ้ยพี่นุชบ่เคยได้อั่นอันยอดไลค์ยี่สิบขึ้นเนาะค่ะเนาะรู้สึกว่าบ่ฮู้ว่าสิขอบคุณจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอ่าซั่นพี่นุชก็มาแค่นี้ล่ะหนทางก็กึกกักกึกกักนะพี่น้องเนาะพี่นุชขอขอบคุณหลายเด้อจ้ะเด้อคืนนี้ก็สิขึ้นเวลาเดิมเด้อค่ะเด้อเจอกันมื้อแลงนี้ค่ะบ้านพี่นุชเด้อจ้ะเด้อทุ่มหนึ่งของประเทศนอร์เวย์บ้านเราก็ตีหนึ่งเนาะค่ะเนาะคิดว่าเด้นี่เนาะโอ้หม้องนี้หม้องสกีเออนุชหม้องนี้หม้องสกีค่ะนี่เขามาเล่นสกีสกีหม้องนี้ดังมากเลยเออท่าสกีบรรยากาศก็บ่มีแดดนะคะบ่มีแดดแต่ว่าก็ครึ้มๆนะคะนะแต่ว่าก็บ่หนาวก็ชิลๆเนาะคันเราแต่งตัวใส่เสื้อผ้าพร้อมมันก็บ่หนาวค่ะเนาะเราอยู่เมืองนอกเราก็ต้องอยู่ให้เป็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะต้องอยู่ให้เป็นเพราะว่าเราแต่งตัวบ่พร้อมเราก็สิบ่สบายได้เนาะเดี๋ยวนี้โรคภัยมันก็แล่นเข้ามาหาเราเร็วเร็วนะพี่น้องเนาะก็ให้พี่น้องทุกคนนะชาว YouTube เราเนาะดูแลสุขภาพกันเด้อจ้ะเด้ออย่าลืมมาส่งอั่นกำลังใจให้พี่นุชมื้อแลงเด้อจ้ะเด้อบรรยากาศสองข้างทางจ้ะพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียวเดี๋ยวถ่ายวิดีโอข้าวเหนียว Kjempegod ข้าวเหนียวตาฉัตรทองค่ะยี่ห้อนี้อร่อยค่ะยี่ห้อนี้อร่อยพี่นุชก็ไปได้ปลาขี้โกมานะคะโอเคข้อนี้ขี้โกปลาขี้โกปลาร้าสองกระปุกไปทำปลาร้าบองนะคะอืมปลาขี้โกไปกินตำกับกับตำบักถั่วค่ะเบิ่งบักอื้อบักอื้อพี่น้องบักอื้อบักอื้อได้อ้าวโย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 อีกฟานี่อีตกจุงอืมแล้วสะเดาแมงลัก
Mm, แมงลัก også veldig fint.
พี่น้องพี่นุชไปได้สะเดามาสองอันสะเดาอุ้ยกินกับไอ้หนึ่งปลานะพี่น้องเนาะ สะเดา งามบ่พี่น้อง สะเดางาม อัน just ถุงเอ่อ very stor da stor pass
Ja, dem kommer stor pakke.
pose
Men den den merket her, veldig god grønnsaker, alltid stor pakke.
ja stor pakke ja
Små pakke, men ikke sikkert fin.
ja that's very stor ได้ผักกันจองค่ะพี่น้องผักผักกันจอง ได้หลายอย่างค่ะ วันนี้พาคุณสามาก็ได้ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปลายี่ห้อนี้พี่นุชชอบ เอาไว้ใส่นะ ได้หลายอย่างอยู่นะ ได้ลูกชิ้นปลาสี่ห้าถุงเอาไปตุงไว้นะ ลูกชิ้นปลาที่นี่มันไม่ได้ปลาแบบบ้านเรา มันมันทำได้ค่ะ มันก็พอหายอยากค่ะ แต่มันไม่อร่อยเหมือนลูกชิ้นบ้านเรานะ ปลานอร์เวย์เขาจะไม่เด้งเหมือนกับไอปลาบ้านเรานะ มันก็กินได้ค่ะ เนื้อมันก็จะออกยุ่ยๆ พี่นุชก็เลยจัดลูกชิ้นปลาไปสี่ห้าถุงเลยจ้า ได้บักฮุง Jeg tar for YouTube วิดีโอ for YouTube ได้สตอตำบักถั่วเนาะตำถั่วทอดไข่นะ ได้หน่อไม้ ได้หลายอย่างอยู่นะอืมอยากกินตำบักถั่วไหมพี่น้อง
Ikke มะเขือ
นายนี่ก็มะเขือ Jeg spiser มะเขืออีโกยโซ <laughs> แล้วก็พี่นุชอยากกินหมกหน่อไม้ค่ะ ไปซื้อหน่อไม้มานะคะ ว่าจะทำหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ นึกอยากนานแล้ว ซื้อไปตุนไว้ แล้วก็ไปกับบักกะต้นเนาะบักกะต้นบักอื้อบักอื้อบักอื้อให้ไปร้านไทยแล้วก็ต้องมาร้านฝรั่งเด้อ ร้านไทยกับพันหา Hva shopper now ใช่ไหม Hva koster เฮ้สองพันได้ยินว่าสองพันโคนกับพันหาป๊าดซื้อกับข้าวมาไปสามพันหาของแค่นี้หมดไปสามพันหาโคนพี่น้องคันได้ขึ้นมาหมดนี่ยังเหลืออีกสามสี่ถุง แต่ที่พอใจไปได้ข้าวเหนียวมากค่ะนี่ พี่นุชชอบกินข้าวเหนียวยี่ห้อนี้ค่ะ มันอาจจะแพงนิดนึงแต่มันก็แซ่บค่ะ ตาตาชัดเนาะ ข้าวเหนียวเขี้ยวงู แต่พี่นุชเรียกตาชัดเนาะ ข้าวเหนียว <coughs> เขี้ยวงู <coughs> แต่ว่าพี่นุชเรียก <coughs> ตาชัดมันง่ายดี เป็นรูปชัด ไอ้ชัดเนาะขึ้นมา เอิ้นชัดคืออิหยังบ่รู้ ยังเหลืออีกสามถุงค่ะ นี่ก็สิอยู่ได้อยู่เนาะ สองคนตายาย อืม ประมาณสองอาทิตย์ก่อนเนาะ แต่ว่าผักนี่บ่พอเดะ ผักพี่นุชต้องไปซื้ออีก เพราะผักมันเสียเร็ว ซื้อมากินประมาณอาทิตย์หนึ่ง ค่าผักอีกประมาณสี่ห้าร้อยพู้นล่ะ พี่นุชชอบกินผักไทยเนาะ โอ้ยหิวข้าวพี่น้อง